ครับก็จะไปทักทายกันยามเช้าครับนี่ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ
สวัสดียามเช้าครับ หนึ่งสองตารางจะเดินไปทำงานครับ
นี่ก็กำลังเดินทางไปทำงานครับ อ่าวันนี้ก็อากาศหนาวครับ
เริ่มเย็น
อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศานี่ก็พระอาทิตย์ กำลังขึ้นเนาะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังตลาดครับ
นี่ก็ถ่ายบรรยากาศยามเช้ามาให้ดูนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหลังตลาดครับ หลังตลาด
เริ่มหนาวแล้วครับเริ่มหนาวแล้ว
สอมิสุขครับ เขตบางขุนเทียน เป็นบรรยากาศที่เราเดินทาง ไปทำงานแล้วก็ตัวงานก็อยู่ที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับแต่เราต้องเดินอ้อมมานั้นเท่านั้นเอง อ่าใคร อยู่ที่ไหนบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ่าอย่างที่บอกไปแล้ว ที่กทมก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดองศาครับ ก็ลมพัดบ่อยๆ นะครับ นี่ก็ กำลังเดินทางไปทำงานกัน ก็จะมีร้านค้า เริ่มเปิด อ่าข้างๆกันแล้วเนาะ